สวัสดีค่ะ มา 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 เสียงข่อยก็ทันได้ดีปานใดเด้ มันยัง บางเที่ย ถ้าอัดไปแล้วมีไอมีหยังก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ บางทีมันก็มีอันนี้ล่ะ สลงเสลดเนาะ ขออภัยหลายๆ เอามาเข้าเรื่องกันเลย เพิ่นทำงานบริษัทเด้ เป็นที่ว่าเข้ากะ มันจะบริษัทนี่ ทำงานโรงงานน่ะแหม มันสิมีการเวียนเข้ากะตลอด 24 ชั่วโมง เพิ่นก็เป็นหัวหน้าแผนกนี่ล่ะ อายุตอนนี้ก็คือตอนจบ ปวส. มานี่เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดงานเลย เฮ็ดงานบริษัทนี่ อิหยังก็ทุกอย่างก็โอเค เจ้าของนี่เคยมีแฟนอยู่ก็บ่ประสบผลสำเร็จ ก็เลิกลากันไป แล้วก็มาเดินสายฝอ ก็เคยมีฝรั่งอิหยังมาหาอยู่ ก็คือบ่ได้จริงใจ มันก็บ่คลิกบ่หยัง ก็จนว่าเอามาฮอดว่าเจ้าของคนที่เพิ่นสิเว้าประเด็นให้เฮาฟังนี่เนาะ เป็นหนุ่มฝรั่งเศส อายุเพิ่น 42 น้องนี่อายุ 34 พอคบกันไประยะหนึ่งล่ะ คุยกันระยะหนึ่ง ฝรั่งก็เลยบินมาหา พอบินมาหานี่ เขาก็บอกว่าเขาจะมาอยู่กับน้อง น้องก็โอเค ก็มาอยู่นำกัน <coughs> น้องนี่สิไปลางานโดนๆ บ่ได้เด้ ของไทยเฮามันบ่คือต่างประเทศเนาะ แต่บริษัทน้องถ้าปีหนึ่งน้องก็คือสิลาพักร้อนได้ 15 มื้อ ฝรั่งอะจะมาอยู่ 45 มื้อ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาอยากมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนาะ ฝรั่งคนเนี้ย ถ้าเว้าถึงอะ ที่น้องว่านี่เนาะ คือมาพักอยู่กับน้อง แล้วแบบเขาอยากรู้ว่าชีวิตน้องเป็นจั่งใดจั่งใดเนี่ย แล้วเขาก็กลางเว็นนี่ น้องก็เอา น้องมีมอไซค์ น้องก็ให้ฝรั่งเพิ่นก็สิขี่ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ กลางคืนก็กลับมานอนอยู่นำกัน วันหยุดนี่ โรงงานน้องนี่สิหยุดทุกวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี่ก็ไปหั้นไปนี่ แล้วก็น้องก็แพลนว่าหยุด 15 มื้อนี่ก็ได้ไปเที่ยวนำกันหม่องอื่นอยู่ แล้วฝรั่งก็สิกลับมาแหม ก็คือน้องว่าก็เชื่อใจได้ระดับหนึ่งว่าเขาบ่มีไผบ่ไปไส แล้วในห้องน้องซี้ ก็มีตู้มีเย็นมีหยังจั่งซี้เนาะ น้องก็สิซื้อของมาใส่ไว้ ก็ให้ฝรั่งเขาก็สิกินอิหยังของเขาจั่งซี้ แล้วน้องก็มีไมโครเวฟ น้องก็ว่า ก็ซื้อมาไว้ฝรั่งหมด ยามไปห้างนี่ ฝรั่งคนนี้ก็คือน้องอยากได้หยังก็คือเอาเลย ซื้อมาใส่ บ่ว่าของกินของใช้เพิ่นบ่ว่าเด้ เพิ่นก็สิจ่ายให้ แล้วก็ฮอดสิ้นเดือนมานี่ก็ ค่า ปกติน้องก็สิมีแอร์อยู่หน้าห้องนอนน้อง แต่ว่าน้องก็บ่ค่อยเปิด ปกติเรทค่าไฟน้อง มันก็สิอยู่ประมาณเกือบ 5,000 ฝรั่งนี่ก็เปิดแอร์ตลอด เพิ่นก็จ่ายให้เด้ แล้วเพิ่นก็เหลือแบบ เพิ่นก็ให้น้องเลยว่า 10,000 จั่งซี้แหม เดือนละ ไปอยู่เดือน 45 มื้อนะ เพิ่นก็ให้น้องไป 20,000 เอาตรงนี้ก่อน น้องก็ว่าอันนี้ก็โอเค ไปไสเขาก็ออก ก็ดี แล้วก็นิสัยใจคออยู่นำกันก็คือดีทุกอย่าง เขาก็บ่เคยแบบบ่งอแงบ่หยังสิเป็นฝรั่งที่ว่าโอเค เขาก็ไปของเขาได้ แล้วทีนี้ ข่อยก็เลยว่าปัญหามันคือหยัง ปัญหาก็คือ เพราะว่าฟังมันก็ happy ending ดี ปัญหาก็คือว่า ฝรั่งเนี่ย เขาเลยว่า เขามาอยู่กับน้องเขาจะกลับนี่ เขามาอยู่กับน้อง 45 มื้อเขาโอเค เขามักน้องนิสัยหยังก็ไปกันได้ดี แล้วก็เขาเนี่ย อยากให้น้องไปอยู่นำเขา อย่างน้อยๆก็คือ 45 มื้อคือเขามาอยู่นำน้อง เพราะว่า เขาอยากให้น้องอะไปเรียนรู้ชีวิตเขาแล้วเขาก็สิไปเฮ็ดงานคือน้องแล้วเขาก็สิ มาแพลนหยุดแต่ว่าเขาก็สิไปเฮ็ดงานปกติเดะแล้วเขาก็สิมาหยุดนำน้องอาจจะเป็นเดือนหนึ่งหรือว่า15มื้อที่น้องคือจั่งน้องอยู่จั่งซี้แหม นั่นแหละเขาสิเฮ็ดจั่งซั้นคือกัน แล้วเขาอยากรู้ว่าถ้าน้องไปอยู่นำเขานี่อาหารการกินแล้วก็ไปหาแม่เขาแม่เขาจะโอเคกับน้องบ่เพราะว่าเขาเหลือแม่อยู่ผู้หนึ่งบ่ได้อยู่บ้านนำกันแล้วอยู่คนละเมืองเขาก็จะพาน้องไปรู้จักครอบครัวเขาแล้วก็เขามีลูกติด แล้วก็ เป็นแบบว่าวันศุกร์ เมียเขาเมียเก่านี่ก็สิเอาลูกมาส่งเขาอยากให้น้อง ว่าไปพู้นแล้วก็คือ น้องโอเคกับลูกเขาบ่ลูกเขาโอเคกับน้องบ่เขาก็อยากให้น้องไปเรียนรู้แหม อากาศอาหารวัฒนธรรมที่ไปอยู่พู้นน่ะถ้าทุกอย่างนี่เข้ากันกับลูกเขาได้กับแม่กับหยังโอเคน้องไปอาหารบ่มีปัญหา แล้วก็ อากาศอิหยังบ่มีปัญหาก็คือ เขาก็แบบว่าเขาคิดว่าน้องนี่ชัวร์คือเขาก็จะมาแต่งงานเฮ็ดอิหยังให้น้องไปอยู่นำเขาพู้นแหม บาดเนี่ยแต่ถ้า ข่อยก็เลยว่าแต่ถ้าไปบ่ได้นี่คือจบแม่นบ่น้องว่าแม่นก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถ้าเกิดว่าไปแล้ว อาหาร กับแม่กับหยังเขาจั่งซี้อากาศหยังน้องอยู่บ่ได้ก็คือ ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนี่ล่ะนี่ล่ะมันก็เลยคือปัญหาแล้วก็ คือว่าอันนี้คือปัญหาแรกเดะอันที่สองก็คืออันนี้ข่อยสรุปมากับน้องเนาะอันที่สองก็คือน้องบ่สามารถจะลาเวลาลางานไป45มื้อได้ซึ่งงานอยู่ ประเทศไทยเฮาหมู่เจ้าก็รู้จักอยู่เนาะเฮาลาโดนบ่ได้จั่งซั้นบ่ได้เฮาบ่คือฝรั่ง เฮาสิมาอยู่โดนๆคือเขาบ่ได้เขาไล่เฮาออกแท้ แต่ว่าข้อนี้ ฝรั่งบอกอยู่เดะว่า45มื้อถ้าเธอไปได้เนี่ยก็คือฝรั่งว่า อยากให้น้องไปอยู่45มื้อนี่แหละอยู่ส่ำฝรั่งหรือว่ามากกว่านั้นก็ยิ่งดี ฝรั่งก็ยินดีว่า จะให้น้องเงินเดือนน้องเท่าใดนี่ฝรั่งก็จะให้น้องแหมให้น้องส่ำเงินเดือนน้องบ่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ แต่ว่า มันบ่มี ปัญหามันก็คือว่ามันบ่มีหยังการันตีว่าฝรั่งจะเอาเฮาแหม หรือว่าเฮาจะอยู่นำเขาได้ ถ้าเฮาไปแล้วเฮาอยู่นำเขาบ่ได้เฮากลับมา ทุกอย่างเฮาต้องมาเริ่มใหม่เดะถ้าเฮาไปจั่งใดเฮาก็ได้ลาออกแหม นี่ล่ะปัญหาของน้อง น้องก็เลยอยากเอามาเว้าให้หมู่เจ้าฟัง ซึ่งตอนนี้น้องคิดหนักคักเลย ฝรั่งก็ต้องการคำตอบล่ะ เพิ่นก็บ่ได้เร่ง แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้ไปปีนี้ เพิ่นก็อยากให้ไปทันแบบหน้าร้อนยุโรปแหม ซึ่งดอกไม้มันจะสวยเนาะ มันจะสวย มันจะงาม เพิ่นก็อยากให้น้องไปเห็นตอนนั้นล่ะ ก็จะประมาณ ถ้าคือน้องโอเค เพิ่นก็แพลนเลยประมาณมิถุนาให้น้องไป นี่ล่ะ ก็จะไปอยู่พุ้น แล้วน้องก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามันบ่รอด มันบ่เวิร์ก เฮ็ดจั่งใด มันสิไป สิรุ่งสิหยังจั่งซี้บ่น่ะนะ น้องก็เลยว่า เอามาถามหมู่เจ้าเบิ่ง แล้วมาถาม เลยอยากเอามาถ่ายทอดให้หมู่เจ้าฟัง มาให้ยายแอนี่ฟังว่า คิดว่าจั่งใด ป๊าด มันปัญหาหนักเลย ปัญหาใหญ่เลย เพราะว่าทุกอย่างมันบ่มีหยังการันตีได้ว่า เฮาไปแล้ว มันสิโอเคบ่ ข้อยเลยบอกว่าแต่ข้อยไปเทื่อทีแรกนี่ ปู่ข้อยนี่ก็ยังว่าบ่ค่อยมักข้อยเท่าใด แต่ว่าความมักนี่ปู่สิโอเคกับข้อยประมาณ 60% ล่ะ อีก 40% นี่เพิ่นบ่ได้โอเคกับข้อย แต่ว่าของข้อยนี่มันอยู่เฮือนหลังเดียวกัน แต่ว่าของน้องนี่ ด้านแม่ ด้านลูก อาหาร ภาษานี่บ่ยากดอก เฮาไปเฮาก็ไปเรียนเอาเนาะ อากาศ แต่อากาศกับอาหารนี่มันก็สามารถปรับตัวได้อยู่ แต่ว่าแม่กับลูก หรือว่าอนาคตเฮาที่ว่าเฮาทิ้งไปนี่แหม ข้อยก็บ่รู้ ข้อยยกปัญหาปวดหัวให้หมู่เจ้าพากันมาคอมเมนต์ให้เพิ่นแหน่ว่าน้องเป็นตาไปบ่ ถ้าไปคือน้องต้องลาออกแน่นอน ซึ่งน้องเฮ็ดงานอยู่บริษัทนี่ 14 15 ปีบัดนี้น้องเฮ็ดงานอยู่นี่ มันจะคุ้มบ่ว่าสิแลกอนาคตไปอยู่กับฝรั่งคนนี้ ซึ่งเฮาบ่รู้ว่าเฮาจะเข้ากันได้บ่ เขาจะมักเฮาบ่ เอา หมู่เจ้าคิดจั่งใด หมู่เจ้าคอมเมนต์มา ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากซับสไครบ์ให้ข้อยนำเด้อ เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ